สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> ตอนเที่ยงครับผม นานฝนตกค่ำ เขาลุงทองเกี่ยวไว้จอยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนดีพี่น้องฝนดี นี่ดีตอนเฮาเกี่ยวเขา ตอนวานเขาบ่มีฝนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอ้ยฝนดีตอนตอนจบ <laughs> ไอ้เปียก คอนเขาลุงทองหมดแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ยนะครับผม นี่ ก็บ่หนักดอกครับผม แต่กะโดน <laughs> เออเอาตกไปเนาะพี่น้องเนาะ เออให้เพื่อนตกไป อืมเหตุจะได้ได้ ลุงทองเกี่ยว เกือบที่แล้วงานหนึ่งแล้วพี่น้องเออฝนตกแลนหนีอาดลาดเลย นะครับผม อืม อ่ะกะประมาณซ้ำนี้แหละครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์ให้กับลุงทองเนาะลุงทองเกษตรอินทรีย์ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม